เทคนิคปลูกทุเรียนให้ต้นเตี้ย กิ่งแผ่ออกข้าง แบบนี้ ทำอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้มารับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาบอกถึง 3 เทคนิคหลักๆนะครับ ที่จะทำให้เราเนี่ยปลูกทุเรียน แล้วทำให้ต้นเตี้ยๆแบบนี้นะครับ และกิ่งก็แผ่ออกข้างแบบนี้เลย นี่นะครับ แบบนี้เลยดูความ ยาวของกิ่งที่แผ่ออกข้างนะครับ แบบนี้เลยนะครับ และยังช่วยให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ย แตกยอดนะครับ แล้วก็แตกใบอ่อน แบบนี้อยู่ตลอดด้วยนะครับ โดย 3 เทคนิคนี้นะครับ ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนเลยนะครับ เดี๋ยวมารับชมรับฟังกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกถึงเทคนิคแรกเลยแล้วกันนะครับ ใครที่กำลังปลูกทุเรียนอยู่ แล้วอยาก ให้ทุเรียนของเราเนี่ยต้นเตี้ย คือไม่อยากให้ต้นทุเรียนของเราสูงแล้วกันนะครับเนาะ แค่จะปลูกเก็บไว้กินเองเนี่ยผมแนะนำเลยนะทำต้นทุเรียนให้ต้นเตี้ยเนี่ย ดีแน่นอนนะครับ ดีแน่นอนแบบนี้แน่นอนนะครับ ส่วนจะดียังไงนั้น เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะครับ ตอนนี้มาเอาเทคนิคในการที่เราจะปลูกทุเรียนให้ต้นเตี้ยก่อนนะครับ โอเคครับ เทคนิคที่1เทคนิคที่1เนี่ยก็คือเป็นวิธีการปลูกนะครับ ต้องบอกก่อนว่าเทคนิคที่1เนี่ยคือวิธีการปลูกนะครับ เราจะต้องปลูกทุเรียนนะครับ โดยใช้วิธีการปลูกแบบแผ่รากนะครับเนาะ ปลูกทุเรียนแบบแผ่รากนะ การแผ่รากทุเรียนเป็นยังไงนะครับ ก็คือเอาง่ายๆแล้วกัน เวลาเราเอาทุเรียนลงไปในหลุมนะครับ เราจะต้อง เอารากตะขาบของเขาอะนะครับ แผ่ออกมาข้างๆนะครับ แผ่ออกมาข้างๆ แล้วก็ค่อยกลบดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แผ่ออกมาข้างกลบดินกลบดิน อันนี้เรียกวิธีการปลูกแบบแผ่รากนะครับ นี่คือวิธีที่ 1 หรือเทคนิคที่1นะต้องใช้วิธีการปลูกแบบแผ่รากนะครับ เทคนิคที่ 1 โดยวิธีการปลูกทุเรียนแบบแผ่รากเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมอยากจะดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับ ผมมีคลิปนะครับ อยู่ในช่องของผมเนาะ เพราะผมจะปลูกทุเรียนแบบแผ่รากเกือบทุกต้นเลยในสวนของผมเนี่ยจะใช้วิธีการปลูกแบบแผ่รากทุกต้นนะ ไม่ใช่แค่จะทำให้ทุเรียนของเราต้นเตี้ยนะ วิธีการปลูกแบบแผ่ราก มันยังช่วยทำให้ต้นทุเรียนเนี่ยโตเร็วแล้วจะทำให้กิ่งแผ่ออกข้างแบบนี้ หลักๆ เลยการแผ่ราก มันจะช่วยทำให้กิ่งเนี่ยแผ่ออกข้างมาเป็นแบบนี้เห็นไหม ดูกิ่งทุเรียนของผมแล้วกันเนาะว่ามันไม่ใช่แบบเป็นทรงฉัตรขึ้นไปตรงๆนะส่วนใหญ่ต้นทุเรียนของผมนะทุกต้นเกือบทุกต้นแล้วก็ต้องบอกเกือบทุกต้นเนาะ จะเป็นทรง พุ่มแผ่ออกไปอย่างนี้นะครับ เพราะผมใช้วิธีการแบบแผ่รากเลยครับด้วยนี่แหละคือเทคนิคที่1มันจะช่วยในเรื่องของการทำให้กิ่งของทุเรียนเราเนี่ยแผ่ออกข้างนั่นเองการปลูกแบบแผ่รากนะครับ นี่คือเทคนิคที่1ต่อไปเทคนิคที่2เทคนิคที่2เนี่ยสำคัญเลย และต้องหมั่นทำอยู่เป็นประจำประจำนะครับ เทคนิคที่2นั่นก็คือ การตัดแต่งกิ่งทุเรียนนะครับ นี่คือวิธีที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยนะครับ แผ่ออกข้างนะครับเนาะ ส่วนจะทำให้ต้นเตี้ยยังไงต้องรอก่อนนะต้นเตี้ยต้องรอเทคนิคที่3นะตอนนี้เอาแผ่ออกข้างก่อนเราต้องเน้นแผ่ออกข้างก่อนเทคนิคที่2ก็คือการตัดแต่งกิ่งอยู่เป็นประจำนะครับ โดยการตัดแต่งกิ่งทุเรียนเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอยากให้ต้นทุเรียนของเราแผ่ กิ่งแผ่ออกข้างแบบนี้แบบผมเนาะเป็นทรงพุ่มไม่ใช่ทรง ตรงขึ้นไปนะ แบบนี้นะไม่ให้ต้นสูงนะ ก็คือ เมื่อเราปลูกทุเรียนแบบแผ่รากไปแล้วนะครับรอให้ต้นทุเรียนของเราอายุ ประมาณ1ปีกว่าๆก่อนนะเน้นย้ำว่า1ปีกว่าๆจะ1ปี4เดือน5เดือน6เดือนได้หมดเลยนะครับดูขนาดต้นเป็นหลักนะครับดูขนาดต้นเป็นหลักนะหรือประมาณ1ปีเป๊ะๆก็ได้ให้ดูขนาดต้นเป็นหลักนะครับเมื่อ ต้นทุเรียนของเราเนี่ย มีขนาดต้นหรืออายุประมาณ1ปีกว่าๆอย่างที่ผมบอกนะให้เราเริ่มตัดแต่งกิ่งได้เลยโดยการตัดแต่งกิ่งทุเรียนแรกๆเนี่ยนะครับให้เราแต่งกิ่ง ที่ไม่จำเป็นออกไปก่อนนะครับกิ่งหลักๆให้เก็บไว้ก่อนที่ไม่จำเป็นคือกิ่งแบบไหน ต้นนี้มีไหมนะ ต้นนี้ยังไม่มีนะครับเอาแบบนี้ก็ได้ กิ่งเช่นกิ่งเล็กกิ่งไม่สมบูรณ์ไม่จำเป็นเขาเรียกว่ากิ่งพวกกิ่งเล็กกิ่งไม่สมบูรณ์กิ่งที่มันดูแล้วมันเล็กไม่สมบูรณ์หรือกิ่งที่มันมี จังหวะที่จะค่อนข้างแห้งอะไรแบบนี้ตัดแต่งออกไปก่อนได้เลยนะครับอย่างต้นเนี้ย ผมเพิ่งตัดแต่งกิ่งไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับเนาะและจะตัดแต่งอีกทีตอนนี้นะมันเพิ่งแตก ใบอ่อนออกมานะกำลังจะเป็นใบเพสลาดนะครับผมจะตัดแต่งอีกทีต่อเมื่อใบเขาจะเริ่มเป็นใบแก่นะครับผมถึงจะเริ่มตัดแต่งกิ่งอีกนะครับเนาะจริงๆทรงเนี้ยคือเริ่มตัดแต่งกิ่งได้แล้วเนาะมันเป็นทรงพุ่มที่แบบมีใบเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นแล้วนะครับดังนั้นตอนนี้เราเริ่มตัดแต่งได้แต่แค่รอให้มันเป็นใบแก่นิดนึงแต่ต้นทุเรียนอายุประมาณ1ปีเราควรตัดแต่งกิ่งแบบไหนนั่นเหรอเดี๋ยวผมจะพามาดูต้นนี้ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับต้นนี้อีกต้นหนึ่งที่กำลังจะเริ่ม เป็นทรงพุ่มนะครับเนาะสังเกตไหมว่าต้นทุเรียนผมไม่ได้ต้นโตมากนะไม่ได้ต้นโตมากนะครับเนาะเห็นไหมไม่ได้โทษทีไม่ได้ต้นสูงมากเห็นไหมเดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมจะใช้เทคนิคที่3แล้วเพื่อทำให้เขาเป็นต้นเตี้ยนะครับ แต่ผมจะไม่ปลูกต้นเตี้ยทุกต้นนะในสวนผมจะมีต้นเตี้ยบ้างต้นสูงบ้างสลับกันไปนะครับเพื่อที่จะ ใช้เป็นแนวทางในการทดลองว่าต่อไปอนาคตเนี่ยแบบไหนมันจะดีกว่ากันระหว่างเตี้ยกับสูงนะครับทีนี้มาดูกิ่งแบบไหนที่ผมบอกตรงนี้เนี่ยตรงนี้มี เนี่ยหากมันเป็นกิ่งประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เนี่ย ถ้าเป็นต้นอายุประมาณ1ปีกว่าแบบเนี้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแห้งๆเงี้ยก็เอาออกไปเลยเห็นไหมมันเป็นกิ่งแห้งอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเงี้ยเราต้องเอาออกนะครับอย่างเงี้ยนะครับเอาออกไปได้เลยเนาะต้นอายุประมาณ1ปีถ้าเราเริ่มแต่งหรือกิ่งที่มันเริ่มเป็นกิ่งซ้อนกันนะครับเนาะต้นนี้มันไม่มีแล้วนะครับเนาะเดี๋ยวผมพาไปดูต้นอื่นดีกว่าเนาะเดี๋ยวผมย้อนให้อีกทีแล้วกันว่าแบบไหนต้นแบบไหนที่เราควรแต่งเนาะเดี๋ยวแบบไหนควรแต่งเดี๋ยวไปดูเรื่อยๆต่อไปเทคนิคที่3เทคนิคที่3คืออะไร ที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยต้นเตี้ยนะครับ นั่นก็คือเมื่อต้นทุเรียนอายุของเราประมาณอายุนะประมาณอายุประมาณ2ปีกว่าๆนะครับ2ปีกว่าๆนะท่านผู้ชมนะ ต้นนี้มันยังไม่ถึง1ปีดีมาดูต้นนี้ก็ได้มาท่านผู้ชมมามันยังไม่ถึง1ปีดีนะครับผมเลยยังไม่ตัดแต่งกิ่งแต่ถ้าจะตัดแต่งใช่ไหมถ้าจะตัดแต่งใช่ไหมเมื่อเขาอายุประมาณ1ปีกว่าๆนะกิ่งแบบนี้เนี่ยที่เราควรจะเอาออกได้เลยที่ผมจะบอกเนี่ยมาดูท่านผู้ชม อย่างกิ่งเนี้ยหรือกิ่งเนี้ยสองกิ่งเนี้ย อาจจะเป็นกิ่งนี้และเก็บกิ่งนี้ไว้ นะครับเนาะเนี่ยกิ่งนี้เขาออกได้เลยนะเมื่อถ้าเกิดมันอายุประมาณ1 ปีกว่าๆใช่ไหมเพราะกิ่งมันเล็กกว่ากิ่งบนเหมือนมันจะไม่สมบูรณ์และอันนี้กิ่งเนี้ยอนาคตมันอาจจะต้อง แห้งแล้วก็หลุดไปเองนะครับเนาะถ้ากิ่งไม่สมบูรณ์อนาคตมันจะแห้งหลุดไปเองเนี่ยเอาออกได้แต่ตอนนี้ผมยังไม่ออกเพราะมันยังไม่ถึง1 ปีเนาะต้นนี้ยังไม่ถึง1 ปีนะครับประมาณนี้เนาะ นี่คือต้นทุเรียนเล็กถ้าเราจะเริ่มแต่งกิ่งอย่างที่ผมบอกเนาะเทคนิคที่3ที่จะทำให้ต้นเตี้ยนั่นก็คือการ ตัดยอดต้นทุเรียนนะครับเมื่อต้นทุเรียนของเราอายุ เขาเรียกว่าอะไร เกิน2 ปีไปแล้ว นะ2 ปีไปแล้วนะเน้นย้ำว่า2 ปีไปแล้วให้ตัดยอดมาดูต้นนี้ก็ตัดยอด เห็นไหม รอยตัดยอดอยู่ตรงนี้ และนี่คือยอดใหม่ส่วนยอดใหม่เนี่ยเราจะปล่อยไปเรื่อยๆก่อนเพราะยังไงมันก็ไม่สูงอยู่แล้วปล่อยให้ไปเรื่อยๆถ้าเราจะควบคุมความสูงในปริมาณที่เราอยากพอใจแล้วเราก็ตัดยอดออกไปอีกแล้วเราก็ควบคุมอยู่อย่างนั้นเมื่อมันแตกกิ่งยอดออกมาใหม่ใช่ไหมเราก็ตัดอีกอยู่อย่างเงี้ยนะมันก็จะควบคุมต้นของเราไม่ให้ต้นสูงนี่คือวิธีการปลูกทุเรียนแบบต้นเตี้ยอย่างกิ่งเนี้ย ที่ผมบอกคนแต่งกิ่งอยู่บ่อยๆเห็นไหมอย่างเงี้ยตัดไปเลยเห็นนะ เนี่ยอย่างเงี้ยออกไปเลยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย มันกิ่งไม่สมบูรณ์แล้วเนี่ยมันแห้งเนี่ย เห็นไหมอย่างเงี้ยไล่แต่งอย่างเงี้ยคือสิ่งที่ผมบอกคือแต่งอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่สมบูรณ์แล้วเห็นไหม เนี่ยกิ่งเนี้ยมันไม่สมบูรณ์ผมก็ตัด อย่างเงี้ยนะไปเรื่อยๆนะครับเนาะและอีกอย่างหนึ่งก็คือการแต่งกิ่งเนี่ยควรจะลิดกิ่งจากใน อย่างเงี้ยออกมาภายในระหว่างลำต้นนะครับเนาะกิ่งที่อยู่ในลำต้นตามกิ่งต่างๆที่อยู่ในลิดออกมาให้มันเหลืออยู่แต่ปลายใบนะครับแต่ต้นเนี้ยที่ผมยังไม่ค่อยแต่งยังไม่ค่อยอยากแต่งเท่าไหร่นะอย่างกิ่งอย่างเงี้ยมาดู มันจะช่วยได้ดีนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันแห้งเห็นไหมมันไม่สมบูรณ์เนี่ยนะครับเนาะ เราก็ตัดแต่งไปเลย อย่างเงี้ยนะเนี่ยเห็นไหมไม่สมบูรณ์เนี่ยอย่างเงี้ยครับตัดไปอย่างเงี้ยทิ้งไปอันไหนที่มันไม่สมบูรณ์มันแห้งนะครับเราก็ตัดไป เนี่ยคือการตัดแต่งอยู่บ่อยๆเราก็สังเกตนะครับเนาะเพราะกิ่งทุเรียนเนี่ยมันก็จะมีทั้งแบบ สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์เพราะว่าเมื่อ ใบทุเรียนมันหนาแน่นจนมากเกินไปแล้วหรือมีกิ่งมากเกินไปเนี่ยมันก็จะเริ่มผัดกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ออกอยู่แล้วดังนั้นเราตัดแต่งก่อนเลยนะครับดีที่สุดนะ นี่คือเทคนิค เนาะ ในการที่ทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยเนาะแผ่กิ่งแผ่ข้างนะแล้วก็ต้นเตี้ยจะทำให้ต้นเตี้ยคืออายุประมาณ2 ปีกว่าตัดยอดนะครับนะทีนี้ผมมาพามาดูอีกว่ามีหลายต้นเลยนะที่ทุเรียนของผมเป็นต้นเตี้ย เนาะเดี๋ยวมาดูกัน ครับ เห็นไหมว่าต้นทุเรียนของผมเนี่ย จะต้นไม่ค่อยโต ไม่ใช่ไม่ค่อยโตต้นโตแต่ไม่ค่อยสูงพูดผิดต้องบอกว่าไม่ค่อยสูงเห็นไหมเนี่ยผมก็เพิ่งแต่ง แต่งกิ่งแต่งอะไรไปเห็นไหมกองอยู่นี่เลยนะครับเนี่ยต้นนี้ก็เพิ่งแต่งไปเห็นไหมลักษณะการแต่งผมจะแต่งลิดจากข้างในเนี่ยลิดจากข้างในอย่างนี้จะเห็นได้ชัดรอยแต่งเดิมเห็นไหม ที่ผมบอกลิดจากข้างในคือเนี่ย ในลำต้นมาเนี่ยตามกิ่งเนี่ยที่มันอยู่ในอย่างเงี้ยลิดออกมาให้หมด เมื่อเราลิดจากข้างในมาอย่างนี้ใช่ไหมปลายมันเนี่ยมันก็จะยืดออกมาเรื่อยๆนะครับเนี่ย ปลายกิ่งมันจะยืดออกข้างออกมาเรื่อยๆแผ่ออกข้างนั่นเองนะครับพาไปดูอีกสัก2ต้นจะได้จบคลิปนะครับ เนาะอ่ะสรุปก่อนแล้วกันสรุปก่อนจะพาไปดูอีก2ต้นนะครับอ่ะดูอีก2ต้นก็ ต้นไม่ได้สูงเห็นไหมอายุประมาณ เกือบจะ2ปีแล้วต้นนี้ปีกว่าเกือบ2ปีแล้วนะครับอีก2เดือนก็น่าจะ2ปีนะครับต้นนี้เห็นไหมก็ไม่ได้สูงดูนะ ไม่ได้สูงนะครับ อ่ะสรุปนะครับ เทคนิคการปลูกทุเรียนให้ต้นเตี้ยนะครับแล้วก็ กิ่งแผ่ข้างนั่นคือเทคนิคที่1คือวิธีการปลูกคือให้ปลูกแบบแผ่รากนะครับเทคนิคที่2คือต้นทุเรียนของเราเนี่ยเมื่ออายุ1ปีไปแล้วให้เริ่ม แต่งกิ่งทุเรียนได้เลยโดยตัดแต่งกิ่งที่ ไม่จำเป็นออกไปนะครับเนาะไม่จำเป็นออกไปนะครับเทคนิค ที่3นั่นก็คือ เมื่อต้นทุเรียนเราอายุ2ปีไปแล้วนะ2ปีไปแล้วให้เริ่ม ตัดยอดและพร้อมกับเริ่มลิดกิ่งอยู่เป็นประจำนะครับโดยการลิดกิ่งนั่นก็คือให้ลิดช่วงที่ต้นทุเรียนของเราเนี่ยแตกใบอ่อนมาจนเข้าเป็นสู่ใบแก่แบบนี้เนี่ยใบแก่แบบเนี้ย ใบแก่แบบนี้มาไล่ลิดกิ่งได้เลยนะเนี่ยอย่างผมเนี่ยลิดไปหมดแล้วมาดูต้นนี้ฮะต้นนี้อายุ2ปีตัดยอดไปแล้วนะมันเลยไม่สูงเห็นไหมต้นเนี่ยไม่สูงผมชอบต้นประมาณนี้กำลังดี ท่านผู้ชมมาดูได้ว่าผมตัดยอดจริงไหมมาดูได้ เห็นไหม เนี่ยยอดเดิมมัน ตัดไปแล้วเนี่ยตัดไปแล้วต้นนี้ยอด แข็ง เดิมนี่ก็ยอดแข็งตัดหมดเลยเห็นไหม ตัดหมดเลยเห็นไหม ต้นนี้เลยไม่สูงนะครับนะไม่สูงนะ ทีนี้มันก็จะมีทั้งต้นแบบสูงและไม่สูงแล้วผมพยายามจะดูว่าอยากรู้ว่าต้นแบบสูงกับต้นไม่สูงแบบที่ผมตัดยอดตั้งแต่อายุ2ปีกว่า มันจะเป็นยังไงในอนาคตให้ลูกผลผลิตได้เยอะ มากไหมต้นนี้ก็เหมือนกันตัดยอดไปแล้วเนาะ ดูตรงไหนดีตรงนี้ดีกว่ามา อย่างเงี้ยใบแก่เงี้ยผมตัดแต่งกิ่งได้เลยนะคือผมตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะไม่ใช่อะไรนะผมเลยไม่ได้ตัดแต่งให้ดูแล้วนะ ผมแค่มาไล่เก็บรายละเอียดเฉยๆวันนี้เนาะมาทำคลิปให้ดูด้วยแล้วก็เก็บรายละเอียดเห็นไหมตัดยอดไปแล้วนะครับเนาะ โอเคเนาะก็สรุปคร่าวๆ แบบได้ใจความแบบเมื่อกี้นะครับเห็นไหมว่าดูทรงเลยต้นนี้ดูทรงเลยต้นนี้อายุ2ปีนิดๆแล้ว นะน่าจะ2ปี1เดือน2เดือนละ ดูทรงเป็นไง ว่า เป็นต้นทุเรียนที่ต้นเตี้ยจริงไหม ต้นเตี้ยจริงไหม1เตี้ยจริงไหม2กิ่งแผ่วข้างจริงไหม กิ่งยาวจริงไหมอย่างที่ผมบอกจริงไหม ถ้าท่านผู้ชมชอบทรงต้นทุเรียนแบบนี้ก็ลองเอา 3 เทคนิค นะครับนั่นก็คือเทคนิคแรกคือให้ปลูกทุเรียนแบบแผ่รากนะครับเนาะเทคนิคที่2คือว่าต้นทุเรียนอายุ1ปีไปแล้วนะให้เริ่มตัดแต่งกิ่งนะครับเทคนิคที่3ก็คือนะครับ เมื่อต้นทุเรียนอายุ2ปีกว่าๆไปแล้วนะ2ปีกว่าๆนะ2ปี2เดือน3เดือน4เดือน5เดือนอย่างเงี้ยนะให้ ตัดยอดอย่างที่ผมตัดเลยชบเลยถ้าท่านผู้ชมอยากให้ต้นเตี้ยนะครับเนาะ ไม่มีต้นทุเรียนต้นไหนนะเป็นพันธุ์เตี้ยนะไม่มีผมยืนยันได้เลยไม่มีนะเราอยากให้มันเตี้ยอยู่ที่เราเป็นคนที่จะควบคุมต้นทุเรียนของเราเองนะครับทีนี้พามาดูต้นนี้หน่อยต้นทุเรียนต้นเล็ก2ต้นนะที่ผมได้ปลูกแซมทีเนี้ยมาลองดูว่ามันจะมีกิ่งให้ตัดแต่งไหม อย่างเนี้ย ต้นเนี้ยยังไม่ปีนะยังไม่ปีแต่ถ้ามันเป็นทรงแบบนี้คือโตกำลังเจริญเติบโตดีตัดแต่งได้เลยอ่ะมาอย่างเงี้ยมาท่านผู้ชมกิ่งอย่างกิ่งเนี้ยไม่ควรเอาไว้ละ นะเพราะมันเตี้ย นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเราแต่งได้เลย ต้นเนี้ยนะเกือบปีแล้วแหละอีกน่าจะประมาณ3เดือนปีมั้งเนี่ย นะกิ่งนี้ไม่เอาเนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะแต่งได้เลยมันจะช่วยทำให้ต้นทุเรียนของเราโตไวด้วยนะ อย่างเงี้ยนะครับ เราคือแบบนี้ที่ผมแนะนำเนี่ยเห็นไหม คือว่าแต่งมันได้เลยเพราะมันเป็นใบแก่ละเนี่ย คือมัน เราไม่เอาไว้นะครับเนี่ยก็คือแต่งไปเรื่อยๆนะควบคุมทรงมันนะครับโอ้ย เนี่ยอย่างเงี้ยลิดจากข้างในเดี๋ยวมันก็จะ แผ่วข้างนะครับเนี่ยดูไปเนี่ยอย่างเงี้ยซ้อน เห็นไหมซ้อนเกินไปแล้วเราแต่งแต่เล็กๆเลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปแต่งตอนโตไม่ต้องไปเสียดายตอนนั้นเนี่ยอย่างเงี้ยครับนี่คือวิธีการแต่งเห็นไหมต้นอย่างเงี้ยแต่งได้แล้วนะครับถ้าเกิดอายุ ไม่ถึงปีนะแต่เป็นทรงแบบนี้คือเนี่ยเราเริ่มแต่งได้เลยเห็นไหมครับแต่อย่างข้างในเนี่ย มันหนาแน่นไปเห็นไหมเนี่ยมันแน่นอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเนี่ยเราแต่งอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆนะครับก็ดูนะดูควบคุมไป นะครับ แบบนี้นะครับแต่งไปเรื่อยๆแล้วมันจะช่วยให้ต้นทุเรียนเราโตเร็วแล้วก็เป็นการที่เราจะ สามารถควบคุมนะครับรูปทรงของต้นทุเรียนของเราได้ด้วยนะไม่ให้มัน สูงแบบเป็นทรงฉัตรนะครับถ้าเราต้องการให้ต้นทุเรียนแผ่ข้างนะครับอย่างเงี้ยก็แต่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยแต่งแล้วพออีกสักเดือนนึงใส่ปุ๋ยแล้วมันแตกยอดออกมาใหม่เป็นใบแก่ใหม่ก็แต่งใหม่ นะครับเนาะมาดูอีกสักต้นหนึ่งมาต้นเล็กมาก่อนจบคลิป อย่างต้นเนี้ย ต้นประมาณนี้ยังไม่ถึงปีนะต้นนี้ก็ยังไม่ถึงปีประมาณ8เดือน 7-8 เดือนมั้งนะครับก็ดูมันมีกิ่งไหนที่เราน่าจะเอาออกได้ไหมที่เราคิดว่า มันไม่สมบูรณ์นะครับอย่างกิ่งนี้ผมคิดว่ามันไม่สมบูรณ์แล้วแล้วมันก็เป็นกิ่งที่แบบ แทงไปหากิ่งอื่นเนี่ยเห็นไหม อย่างเงี้ยแล้วก็ตัดไปเลยเพราะมันกิ่งเล็กด้วยเห็นไหม มันต้องเก็บไว้นะเนี่ยแล้วก็แต่งไป อย่างกิ่งนี้สองกิ่งนี้เราดูแล้วมันยังพออาจจะ เขาเรียกอะไรนะ มีโอกาสที่มันจะ เป็นกิ่งใหญ่ได้ในอนาคตเราก็ไว้ก่อนเนาะรออีกสัก3 เดือนเรามาดูใหม่นะครับจริงๆกิ่งนี้ก็ไม่ควรไว้แล้วนะมันกิ่งล่างแต่ผมจะเก็บไว้ดูก่อนอย่างเงี้ย เนาะเพื่ออีกสัก2 เดือน3 เดือนแล้วดูแล้วมัน มันอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับเนาะหรือว่ามันจะต่ำไปเราก็ตัดออกนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะอย่างต้นนี้ก็เริ่มแต่งนะอย่างเงี้ยแต่งได้กิ่ง2กิ่งอย่างที่ผมบอกนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วต้นทุเรียนของเราก็จะเป็นอย่างทรงอย่างในสวนของผมเลย นะอ่ะจบต้นนี้ดีกว่าต้นสุดท้าย อ่ะต้นนี้ก็ตัดยอดนะ ตัดยอดหลายต้นเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมตัดแค่ต้น2ต้นนะตัดยอดอยู่นะเหมือนกันตัดยอดไปแล้วนี่ก็2ปีนิดๆโอเคนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เนาะกับสำหรับ เทคนิคนะครับที่เราต้องการอยากจะปลูก ทุเรียนเนี่ยให้ต้นเตี้ย กิ่งแผ่ออกข้างนะครับเนาะก็ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะให้ต้นทุเรียนของท่านผู้ชมเนี่ยต้นเตี้ยนะครับเนาะไม่อยากให้ต้นสูง แล้วก็ ชอบต้นทุเรียนที่เป็นทรง พุ่มเรียกว่าทรงพุ่มแล้วกันเนาะที่กิ่งแผ่ออกข้างนะครับแต่ไม่ใช่ทรงตรง ก็ให้ทำตาม3เทคนิคที่ผมแนะนำไปนะครับเนาะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์และเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ